ຫັ້ນเนาะ
ถ้าไฟบ่มาดิ
มันบ่มา
ถ้าไฟบ่มามาบ่ได้เลย
น้ำออกบ่ล่ะ
มันก็
หนึ่งโมงหาสามโมงเขาสิปิดน้ำประปา เออหาหัวหน้ามาก่อน เดี๋ยวไปหาหัวหน้าก่อนหัวหน้าอยู่ไสวะอยู่ข้างล่างหัวหน้า หนึ่งโมงหาสามโมงแต่บ่ฮู้ว่าไฟฟ้าสิดับบ่ เขาสิเปลี่ยนท่อใหม่
ฮัลโหลไฮทุกคนเข้ามาเร็ว
เออเออเขาว่าสิส่งอันนี้ให้เออคือ จะไลฟ์สดเหรอ
ๆ สวย เธอสวยมาก
สู้ลูกค้าก็ยังไปตอบ
หน้าตะมุตะมิ ตาฮัก
เจอ เอพีสู้แดง เด็กน้อยบ้านแดง อุตส่าห์เด็กบ่ไปห้ามเลยนะจุดนั้นนะ
มื้อนี้บอกว่าปานตื่นเช้าหน่อยนึงว่าซั่น
ผีว่าสัตว์ กระทบใจกูมากเลย
หยัง
อืม
โตเอ้ยอันนั้นให้บินฟังเอ้ยแหน่
โอเคเฟซดึงอันตอนลูกค้านี้ไปดึงดู
บ่มีหยังถ่ายวิดีโอให้เอ้ยนางงามๆเดี๋ยวจะลง
อืม
คลิปเร็วมื้อนี้บ่ได้เอาหยังลงยังบ่ได้เฮ็ดเวียกบ้าน
ได้ถ่ายอยู่ TikTok เลยงาม ถ่ายอยู่ TikTok แล้วงามเลย
TikTok ว่ะ
โอ้ตีนกาขึ้นหน้าไปเลยเห็นบ่ เซาสี่เซาห้า ตีนขึ้นหน้า กาเหยียบหน้าไปละ ถ้าฮอดสามสิบไม่อยากจะพูด
โอ้ตัวนี้บ่ได้สร้างขึ้นมาเลย
ส่งบิลให้เด้อ สิฝากเครื่องกลับนี่ ปอกแฮนนี่บ่ถูกเลยนี่
เออ เอาลิงปากอันนี้ติเอ้ยมึง
สิฝากกลับนี่
ปากลายนี่ติสาขาปากลายติ
ฝากไปบ่อนใดนี่ ส่งมาให้แหน่สิฝากกลับมื้อแลงสิเคลียร์เงินเคลียร์หยังให้
ซีดเออเบิ่งก่อนซีดแล้วมันสิอันนั้นกัน
เด้อเบิ่งเด้อ
รถไถนาบ่บ่แม่น
อะบ่ขายบ่กระแจอัน
มันมีสองสาย
ไทยโมเน่เว็บไอ โตของแท้โตดีสุด
จำเป็นยืนไหนได้ไหมจ๊ะ
ปิ้นบินตัวใดเอ้ย
นี่เธอทำไมไม่ได้รับฟังได้
ฝากกลับผ่านบิล
โอ้
ซูมนี่เลยบ่
อันเอ้ยไข่ส่งนี่หว่า ส่งแต่บินว่าส่งปิ้นซื่อๆว่าบ่ได้อันนั้นว่า
กินตามข้อมูล
บ่ได้อันเขียน
ก็เจียดูดูล่างนี่ได้สู้เว็บไอ้เส้นเจ้าอ่ะ ก็ได้เบิ่งราคาให้ก่อนดู
อืม
อือนั่นไผ
ธรรมดาแสนห้า
เส้นซีหรือเส้นเจ้าอ่ะเบิ่งให้ดู
ຄັນຢູ່ດີອອກໄປໃຫ້ມັນໄປຝາກໃຫ້ ເລີຍ
อ่ะ
ມັນໄປແຕ່ເຊົ້າລະຕິ
ມັນໄປແລ້ວບໍ່ໃຜຈະອອກໄປຝາກໃຫ້
ศูนย์สามเอ
ศูนย์
ແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ຊິທັນມື້ ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເລີ່ມອອກພັກ ນັ້ນເຂົາ ຝາກ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ เบิ่งดู ຂ້ອຍ ແຊັດເຂົ້າ ກຸ່ມກ່ອນ
ຫ້າ ໂມງ
ແສນສີ່
ແພງໂພດຕິເຈ້ໄຂ เก้าสิบหนึ่ง
ແສນສີ່
แสนสี่ว่ะ
ຝາກຮຸ່ງອະລຸນເອົາໄວ້ ຝາກກ່ອນທ່ຽງກະປະມານມື້ອື່ນເກົ້າໂມງສິບໂມງກະຮອດນ້ອງລະ ຄັນບໍ່ອະນຸສິດແທ້ ຊ້າ
ສະບາຍ ดีทุกคน ไผน้อเดี๋ยวนี้เนาะ ขอดูอ่ะ
ໂດຍເບິ່ງກ່ອນ ຖ້າວ່າມີລູກຄ້າຫັ້ນເຂົາເຂົ້າມາຊື້ເຄື່ອງນະ ຄ່ອຍຈະ ຝາກເຂົ້າໄປກໍໄດ້
ຂໍ້ຄວາມ ກັນເລີຍນະ
เอาผู้ใหม่เข้ากลุ่มแด่ อ๋อ
ອື
ຜູ້ໃດເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ລົບກວນ
ອັນນີ້ຫັ້ນຍັງບໍ່ມີ ກໍ
ຂຽນ ວ່າທຸກຄົນກ່ອນ
ດຽວເຮັດຈັ່ງໃດວະ
ເປີດນ້ຳໃສ່
ເອົາຜູ້ໃໝ່ເຂົ້າກຸ່ມ ເລີຍ
ໃສ່ ຕຸກຫວາ ຕຸກຫວາ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ
ສັກຄູ່
คุ
ຄຸ ໃຫ້ເຕັມໄວແດ່ເດີ້
ซี โอ ดี ว่ะเอื้อยบ่มีบ่แม่นติ
ບໍ່ ມັນຊິໄປຕິດໜ້ານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຕິດບັດນີ້
ໂດຍ ໂດຍເອື້ອຍ ຝາກຮຸ່ງອະລຸນເອົາ
ลูกค้า อืมอรุณ โนเวลอ่ะ
ເບີເອື້ອຍໄຂຕິ
เบอร์ใครวะโอ้ถ้าเบอร์เออใครอยู่ใส่ฉันน่ะล่ะอันนี้เอาออกไป
ອືມ
ศูนย์สองศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดลูกค้าขอขอเปลี่ยนหน่อยนึงนะ
เป็นโลดเป็นโลด อย่าเซฟก็พอ
โอเค อะไรเนี่ย
เออบ่ได้เบิ่งตัวนี้เค
เก้าเจ็ด
สอง เจ
<coughs> เก้าเจ็ด แปดเก้า เจ็ดแปดเก้าเก้า น้องแมงดา ปากลาย
ที่มันสานะ
ไผ่
แสงกับคุณ
อันนั้นว่ะ ใส่ นะ ลูเล
เอื้อยไฟเลี้ยวมันมาสองร้อยแปดสิบ สามร้อยห้าสิบว่ะ เค ห้าแปด
อืม
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดถึงแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
Hai.
เอื้อยไปกวดเบิ่งอันบังลมนอกสีดำปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะ เค สอง เจ นะของอัน เอ็น ซี เอ นะของเทียมนะมีบ่ เออ เออสีดำ เค สอง เจ เว็บร้อยสิบ ไอ ปียี่สิบสอง มันจะอยู่ มันจะอยู่ทางหน้าอันเครื่องของแท้ Honda หั่นแหละ ตัวแถวอันหลักสามหั่นน่ะ ล็อกที่สามหั่นน่ะแถวนั้น ทางหน้าหั่นน่ะ
反正还给我们他们这个项目没有的。
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยค่อยเอ้ยไปเบิ่งให้เด้อเด้อเดี๋ยวให้เอ้ยค่อยไปเบิ่งก่อน
ก่อไฟมันจักก่อ
บ่
对。你没给人带进来吧？我现在他个你来你不？嗯。你这么钱，没有，你这么钱。
หัวหน้า ນ້ຳປະປາບໍ່ມາແລ້ວ ນ້ຳບາດານອອກບໍ່ ໜຶ່ງໂມງຫາສາມໂມງມື້ນີ້ເຂົາຈະປິດນ້ຳປະປາ.
ໂອ້
ປ່ຽນທໍ່.
ບໍ່ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂອເຄ.
ເອີ ຢູ່ຊື່.
ສອງພັນຊາວ ອ່າ ດຽວເບິ່ງເຄື່ອງໃຫ້ເດີ. ເບິ່ງ ພີ ຊີ ສອງພັນຊາວໃຫ້ເດີ. ສີແດງ.
ເຮົາກົດເຂົ້າເລີຍກໍໄດ້ ກົດ ໄປ
ຕົວໃດ
喂，
ກົດໄປເລີຍ
那边那个钱怎么还没转啊？
ຂຶ້ນເທິງຂຶ້ນ
ອືມເບິ່ງຕົວໃດມັນ
你是我我这个就转不进去吗？还是你那边转不出去啊？
ອັນນີ້
ອັນນີ້ວ່າ
ໂອເຄ
ອະ ອະໄລ
ແປັບໜຶ່ງ
是你说我我的微信有问题吗？转不进去吗？
ที่
ການທຳງານ
不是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 ，这是我朋友的。嗯，那你今天安排一下了。如果是转不了的，你就再跟我说了。嗯，是上午就就今天安排了，前天的事了。上午嘛，那中国那边在那个的，那那他就问了。嗯，好。没
ເອື້ອຍເບິ່ງເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຫວາ
你那里
ອັນນີ້ອັນນີ້
没
ສີແດງທີ່ໄປມີອັນນີ້ມາໂອ້ອັນນີ້ສີແດງມີວ່ະສີແດງບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ສີດຳວ່ະສີແດງກໍມີວ່ະແປກໆນະນີ້ນະ
ทางให้ให้กันดีกว่า
那你我也不懂，他说你这个微信不好转，怎么怎么样？你看有没有账号？你问一下他们两个，
อื
把账号发过来。
ม เซ็กซี่
แจ็คน้องเด็ก
最好是农业银行的。
ບັດມັນບໍ່ໂຟກໍບໍ່ໂຟເຫັນບໍ່
ຍາໂທໄດ້ບໍ່ຄຸນນັ້ນ ມາເຂົ້າໂທກໍໄດ້ລອງ
还有
ຫຼືວ່າ
还有三样已经好了，那化油器还没有，都还没发过来，因为都是实时嘛。然后那些呃实际的我们是二十六嘛，那我
你เอา
还有
เคจี้เหรอเอาได้
本身就有的
เคจี้
那一件我拿光，然后这个就是备注备注栏都 OK 的，就是准备好了，化油器都还没有到位，都还没有到位，这个就比较得到，这边是什么九六什么二十的，呃，还是有点难度。
你把那个看了，嗯，了。你要吧？你去去去去去看你了，你骗过来看。
ຂ້ອຍລືມໄປວ່າ ບໍ່ ອັນເບີນີ້ບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ
ຫຶ
ລືມໄປວ່າຈະເອົາເບີນີ້ໂທຫາລູກຄ້າໜ້າຮ້ານ
这个要钱的。
ໂຕກໍບໍ່ຮູ້ເລື່ອງລູກຄ້າ
没没给他。
ອ້າຍ ຕາທ້າຍ ມັດຈຳ ນະ จอโทรศัพท์เธอแทบจะไม่เห็นแล้วมันลายหมด
你看，嗯，这这个线圈。
ไม่แคร์เว้ย
你说这个焊焊没焊起泡线，这个专业术语我也不是很懂。这个原来你发过来是写的C 一百 D 那个包装盒上面。
ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ສະບາຍ ດີ ຮະ ไม่เลยนะ ສະບາຍດີອ້າຍ ອັນຕາທ້າຍຕົວທີ່ອ້າຍສັ່ງນັ້ນນະ ເຄື່ອງມາຮອດແລ້ວເດີ້
ฮะ บังบังลมนอกเคส้มเจสีดำตัวเทียม
ສາມາດເຂົ້າ ມາເອົາ ຢູ່ ໜ້າຮ້ານໄດ້ເລີຍ ເດີ້ ยังสองยังสี่ยาเครื่องเอ้ยตู้กวดให้ยังมี
เออ มีว่าเบอร์ลัง เบิ่งดูเป็นผู้ใด เบิ่งบ่ออกบ่จื้อผู้ใดก็อย่าเหอะ
ว่าถ้วยไหนก็
นะ บังลมนอกสีดำเค
ของ
สอง เค ตัวเทียม
โอ้มีเดี๋ยวเอามาให้ก่อน
ต้องใส่แบบนี้เนาะ
ลงน้ำตัว
สามเทื่อบ่จื้อเออ
โอ้
สามเทื่อแล้ว
มาจากไชน่าเหรอ มาจากไสน้อ
จีนนะ
เบิ่งกล่องจนยุบปานนั้นว่าเครื่องยังบ่แตกดีมากเลย คิดว่าจะบ่เป็นตาเอาละเครื่อง ยังใช้ได้อยู่สั่งมาแต่จีนเพิ่นว่าหัวหน้านี่
嗯，
อันนี้สั่งมาแต่จีนว่ะ
真的。
เอาไว้อยู่ที่ก่อน ติดต่อเลยนี้ได้